ค่ะ รวมรถมือสอง jk มานำเสนอให้ชมกับ รถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ รุ่นยอดนิยมเลยค่ะกับ Honda Jazz gd ปี ศูนย์หก ค่ะ คันนี้ เครื่องยนต์ i-dsi นะคะ รถสวยสไตล์เดิมๆค่ะทุกท่าน สวยเต็มลำนะคะ หน้าหลังเดิมๆไม่มีชน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี เลขไมล์น้อย ช่วงล่างดี แอร์แบ็กคู่ กุญแจรีโมทสองชุดนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ค่ะทุกท่าน มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ระบบทำงานได้ครบสมบูรณ์เลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ คู่มืออุปกรณ์ยางอะไหล่มีให้ครบๆนะคะคันนี้ รถใช้งานได้เลยนะคะ เดินทางใกล้ทางไกลไปกันได้ค่ะทุกท่าน เอกสารมีพร้อมโอน ภาษีพรบปีหกเจ็ด ราคาคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ พอรถได้ค่าน้ำมันเท่านั้นนะคะ รถอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท Honda Jazz gd ปี ศูนย์หก รถสวยสไตล์เดิมๆ สนใจติดต่อสอบถามและนัดดูรถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายด้วยตนเองค่ะ และไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ